เมื่อคืนพากันเปิดซ่องมันยำแขวใส่อยู่ อืม อืม
อืมใส่หัวแก้วแล้วก็
เขาเวียนอยู่มื้อนี้ เขาเป็นเวียนเป็นกรรมมื้อนี้ เวียนเทศบาล
สดปนกันเด้อ
อืม
สดปน
เอาน้ำตำบักหุ่งใส่น้ำแหน่นั่น
เอามะเขือมาแหน่จักสามหน่วย
เขาแล้วงานคนเนี้ย ว่ามีงานหลายไฟฟ้าเฮ็ดใส่งานไฟฟ้าเฮ็ดใส่เทศกาล เออ ไฟฟ้าเฮ็ดอันนี้ใส่เทศกาลท่านอยากให้น้องให้ลุงไปหา เออ
ก็ว่าลูกหลานนี่ล่ะ
สดสดสดเอา
สงกรานต์เขาได้มานี่ล่ะลูกหลาน
เออ มากุ้งเสือสดหลาย
นะฮะ
เผ็ดหมดแล้ว
บ่ บ่เผ็ดดอก
รถตำมะฮวงแป๋ว
อืมมักแห้งเนาะอ้อยหันเบิด
เอาไปแป๋ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาให้ประบุญแล้วยุบแน่
อืม
บ่นะเดี๋ยวซื้ออยู่เอา
เอาละเอาละ
หัน จะไปจะกินได้
แดงซื่อๆแดงบ่เผ็ด
โอ้สิเกือบเดือนแล้วเด้บ่ได้กินตำมะฮุง
ตายว่าถ้าเดือนนึงก่อน
อืม
นั่งดอกบ่ติดกับมือ
อืมกินเลยมันตายแป๋ว
ฮะ
กินเลยมันตาย
ตอนแรกยังว่าบ่ได้ขั้นบ่ได้ติดต่อมึงบ่แล้วเนาะ
มันไปกินน่ะเนี่ยมันตายอันนี้
บ่ เดือนหนึงเหรอวะ
แล้วกูว่าได้กินกูก็ตาย
ตั้งแต่มื องานคนก็บ่ได้กิน เมื่อไฟตำอันนั้นหอมหอมสายอันนี้มา
สายอยู่ใส่
เอาอันตอนนั้นบิณฑบาตอันย่างพานมาหันปลาแดกหอมหอม
อ๋อ อืม
เขาเจ้าเอาไปผู้ใดอันยบสองยบ ยาบางสันก็บ่ได้กิน ย่านท้อง
โอ้เอิงบ่ต้มบ่เปื่อยมาแล้วเว้ย
เฮ้ย มาหยัง
มาก็เบิ่งเอาตินั่น
นอนเขาจะเห็นหน้าใส่เสื้อ
กินข้าวเอื้อง กินข้าวกินข้าว
มันว่าเอาอึ้งต้มบะเปื่อย
อืม
อึ้งต้มบะเปื่อยน่ะ
อืม มันเพิ่นสิเป็นถือบ่
อืม
โอ้หิมก็เลือกน้องหนู
อืม
หิมละ
เอาเรื่องน้องโม่แล้ว
คอนวอยวะ
โอ้งอตู้เพิ่น
เลย อืม
เพิ่นเว้าอยู่
อึ้งต้มบะเปื่อย
ต้มจังนี้ก็บ่เปื่อยติต้น
บ่เปื่อยเครื่องปรุงกับบ่นัว